เจออะไร อาการบ้านนี้ปั๊มน้ำทำงานไม่ตัดเลยนะครับค่าน้ำจากสองร้อย ขึ้นเป็น สามพันกว่าบาทครับ สำรวจแล้วรั่วอยู่บริเวณก๊อกสนามหลังบ้าน บริเวณแถวๆนี้นะครับ เออเดี๋ยว ตอนนี้ก็ น้ำในแทงก็ไม่มีนะครับน่าจะไหลออกหมดตอนนี้ก็เปิดเป็นระบบบายพาส ใช้ระบบบายพาสในการฟังเอานะครับ ก็รั่วอยู่บริเวณนี้เดี๋ยวทำการขุดก่อนนี่ก็เปิดบายพาสในการหาเอาก่อนนะครับเพราะว่าน้ำในแทงหมด อันนี้ก็เปิดบายพาสนะครับใช้แบบน้ำจากมิเตอร์ตรงนี้นะ ก็หมุนประมาณนี้นะครับ หมุนค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปขุดดูจุดที่รั่วก่อนนะครับ นี่ครับเจออะไร โอเคน่าจะรั่วน่าจะเป็นท่อมาก๊อกก๊อกสนามตัวนี้ อันนี้ก็ได้ทำการตัดต่อท่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นท่อที่แตก แปดงอเก้าสิบสี่หนึ่งนะครับ หลังจากกาวแห้งนะครับเดี๋ยวทำการเปิดปั๊ม ใช้ใช้ปั๊มเทสเลยนะครับ เดี๋ยวจับเวลาสักสิบสิบห้านาทีนะครับ หลังจากจับเวลาปั๊มได้สิบแปด นาทีแล้วนะครับปั๊มก็ไม่มีการทำงานแล้วนะครับรั่วจุดเดียวนะครับส่วน อ่า แต่ที่ซ่อมไปนี่ก็กลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับจบงานครับขอบคุณครับ